สวัสดีค่ะ Good evening Kapiew ร้อยเอ็ด Lifestyle Channel นะคะ ตอนนี้ห้าโมงสิบนาทีแล้วนะคะแม่บ้านเฮ็ดกับข้าวแลงก่อนจะไปทำงานคืนนี้นะคะ เฮ็ดงานแปดชั่วโมงนะคะ คืนนี้ตอนนี้เฮ็ดหยัง อันนี้ต้มผักนะคะ ลวกผัก ต้มผักบ่แม่นลวก ต้มแม่บ้านเฮ็ดแซลมอนนะคะ อันนี้คืออาหารแลงของลูกกับสามีก็สิลวกไว้ ต้มไว้ อืม ลวกอีกแล้ว ต้มนะคะ ต้มแม่บ้านก็ใส่ butter นะคะ ใส่ butter แล้วก็สิปิดไว้ อันนี้ก็เป็นซอสนะคะ ซอส ซอสกินกับปลา ปลาแซลมอนอ่ะแม่บ้านก็อบเรียบร้อยแล้วนี่นะคะ เรียบร้อยแล้วอาหารแลงสี่คนสี่ชิ้นนะคะแม่บ้านกลับมาแม่บ้านค่อยสิปรุง ตอนนี้ก็รอนะคะ รอ รอ potato อยู่นะคะ <laughs> อบเยอะแม่บ้านเปิดเบิ่งแป๊บนึง เดี๋ยวเอามาพลิกนะคะ มาพลิกอ่านี่ค่ะ potato เรา นี่นะคะ เดี๋ยวห่อนก็เฮ็ดบ่หลายนะคะเฮ็ดกะกะว่าให้ทุกคนตักกินเอาไปกินมันเบิดคันกินบ่เบิดก็เหลือหน่อยที่สุดนะคะค่อยสิได้เอาถิ่มว่าไงแม่บ้านสิเฮ็ดกับข้าวบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดหลายนะคะบ่เฮ็ดหลาย เพราะว่าเฮ็ดตามกะว่ากินเบิดกัน แต่ว่าก็อิ่มว่าง่ายแต่ว่าก็บ่ได้ว่าเฮ็ดหน่อย แต่ว่าก็ถือว่าอิ่มตอนตอนเย็นก็บ่แล้วเราก็จะเอาเข้าไปอบนะคะ เข้าไปอบต่อ ถ้าอบไม่เสร็จทำยังไง แม่บ้านก็จะบอกว่าอีกสิบนาทีไปปิดเตาแก๊สนะ เพราะว่ามี potato roast potato อยู่ใน oven อยู่ใน oven นะคะมื้อนี้ก็วันวันนี้วันพุธนะคะ วันพุธก็เฮ็ดงานบ้าน ไปมื้อคืนมื้อวันเฮ็ดขึ้นวันอ่าจันทร์ที่แล้วนะคะเฮ็ดจันทร์บ่แม่นจันทร์ที่แล้วจันทร์นี้ก็เฮ็ดมื้อเฮ็ดเต็มคืนกลับมาวันอังคารแม่นบ่ล่ะกะอ่าไปส่งลูกจังซั่นจังซี่ล่ะแล้วก็เฮ็ดกับข้าวที่ว่าเฮ็ดอันแกงเผ็ดปีกไก่นั่นล่ะมื้อนี้ก็เฮ็ดแซลมอนนะคะ แต่ละมื้อกับข้าวสิบ่ซ้ำกันนะคะวางเที่ยงแม่บ้านก็กินอ่าข้าวปุ้นกับน้ำยา red red curry นั่นล่ะกิน มีเพื่อนเพิ่นว่าคือบ่เขาบ่เคยกินว่าซั่น แม่บ้านก็กินได้เบิดละค่ะแม้แต่แกงเขียวหวานก็กินกับข้าวปุ้นแต่ว่าแกงเขียวหวานกับข้าวปุ้นก็เป็นปกติเนาะแต่ว่าแกงเผ็ดมันก็คล้ายๆยามเฮาเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นแล้วแม่บ้านก็เอาพริกแกงใส่ในพร้อมมันก็ รสชาติมันก็บ่ต่างกันก็ดอกค่ะมันก็แซ่บคือเก่าแม่บ้านก็กินเบิด เดี๋ยวจักหน่อยแม่บ้านก็สิไปทำงานนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้แม่บ้านมาถึงที่จอดรถแล้วนะคะ ตอนนี้ เห็นความเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะว่าห้าโมงตอนนี้ประมาณห้าโมงครึ่งนะคะ ยังยังมีแสงอยู่แบบพระอาทิตย์เพิ่งจะลับฟ้าไป แต่ก่อนนี่มืดตื้อๆตอนนี้ อันนี้บ่ต้องเปิดไฟเลยนะคะ นี่คือเปิดไฟ เปิดไฟก็สิเห็นแจ้ง แต่ว่าคันบ่เปิดไฟก็สิมืดจักหน่อยนะคะ คืนนี้ทำงาน แปด ชั่วโมงนะคะ from six o'clock to two o'clock นะ กะกลับบ้านก็สิได้นอนพักผ่อน ตื่นเช้าก็มีโปรแกรมนะคะก็ต้องวางโปรแกรมว่าสิเฮ็ดอิหยังว่าซั่นต่อ มื้ออื่นนี่แม่บ้านสิเอารถไป run นะคะ เพราะว่ารถมันคันใหญ่มันต้องเอาไป run ชาร์จแบตเตอรี่ แต่ว่าก่อน run กลับมานี่แม่บ้านก็ต้องไปเอา prescription ไปหยอดใบ สั่งยานะคะ อยู่เอ่อ surgery อยู่อนามัยว่าง่ายว่าแม่บ้านต้องไปต้องแวะไปนี่ โปรแกรมของมื้ออื่นนะคะ เอารถไป run จังสันจังซี่แต่ว่าก็ต้องก็ตื่นไปส่งลูกคือเก่านี่แหละแต่ว่าแม่บ้านสิ เอา cup of tea ไปนำยามไปขับรถจังซี่นะ เพื่อหาได้จอดแวะชมบรรยากาศตอนไหนมองได้ตอนเช้าๆนี่นะคะ หลังจากที่ อยู่บ้านอยู่บ้านก่อนสิออกจากบ้านยังสิแม่บ้านต้องเตรียมแนวอยู่แนวกินยามมื้อแลงไว้นะคะ เพราะว่า ตอนเช้านี่ทุกคนก็สิกินอาหารเช้าหากินไผกินมันจังซี่นะคะก่อนสิไปทำก่อนพ่อบ้านสิไปทำงานก่อนลูกสิไปโรงเรียนเขาก็หาอาหารเช้ากินเองห่อข้าวเอาเองแม่บ้านเคยถามเขาอยู่ว่าสิให้ฉันห่อให้บ่แต่กี้แต่น้อยๆแม่บ้านห่อให้อยู่แต่ใหญ่มาเขาห่อเอาเองนะคะพวกห่อแซนด์วิชเขาก็สิซื้อนั่นซื้อนี่เตรียมไว้ให้ให้เขาห่อ บาดนี้เที่ยงเขาก็สิกินอยู่โรงเรียนแม่นบ่กลับมาคือยามมื้อแลงเป็นอาหารที่ว่าก็มากินข้าวบ้านแม่อาหาร อยู่บ้านแม่บ้านก็เลยเป็นอาหารแลงเป็นอาหารหลักจังซี่นะแม่บ้านต้องเฮ็ดเตรียมไว้ให้เขาคือจังมื้อนี้ก็เห็นนี่ล่ะว่าเฮ็ดอีหยังไว้จังซี่นะ ก็แล้วแล้วก็สิบอกให้มาตักเอาไปกินเองจังซี่นะ <laughs> นี่ล่ะค่ะชีวิตสาวร้อยเอ็ดนะคะ กับ อันนี้นะคะมือมื้ออื่นก็สิได้หยุด โอ้ไม่ใช่นี่ไม่ใช่สิพรุ่งนี้ไม่ได้หยุดพรุ่งนี้ก็ทำสิบสองชั่วโมงนะคะ ตอนกลางคืนนะบ่เป็นหยัง อ่า ตอนนี้ ตอนนี้ห้าโมงสามสิบห้านะคะ มาตะมาตะเว้นจักหน่อยมานั่ง อ่าอัดคลิปคุยที่จริงอยู่บ้านก็อยู่ได้แล้วแต่ว่ากับมื้อนี้อยากออกมาตะเว้นจักหน่อยนะคะกับ นี่แหละค่ะชีวิตสาวร้อยเอ็ดนะคะ ชีวิตการทำงานนะคะ ชีวิตต้องสู้นะคะ สู้สู้พุ่นละ กะสิเฮ็ดงานจนกว่า สามีสิพากลับไปเมืองไทยพุ่นละค่ะ <laughs> อีกหลายปีอยู่ <laughs> <laughs> บ้านก็มีแล้วจั่งซั้นซี้ก็มีแล้วนะคะก็โอเคอยู่กลับไปเมืองไทยก็มีบ้านอยู่อยู่แต่ว่าเฮาก็ต้องถ่ายลูกใหญ่ก่อนนั่นล่ะคือว่ามันก็คันสิย้ายไปตอนนี้ลูกก็กำลังสิเรียนจั่งซั้นจั่งซี้นะมันก็หลายๆอย่างนะกับตอนนี้มันก็คือลงตัวชีวิตก็ลงตัวคือทำงานหาเงินจั่งซี้นะอ่าผู้หญิงไทยเฮายังโอเคนะที่ว่าทำงานหาเงินจั่งซี้เฮาบ่ได้มาแชร์พวกแม่หญิงฝรั่งที่เขาแต่งงานกับสามีฝรั่งเขาเขาต้องแชร์บิลกันนะคะคือว่าต้องจ่ายค่านั่นค่านี่ซอยกันแม่บ้านก็จ่ายอยู่แม่บ้านจ่ายค่ากับข้าวนะ <laughs> แต่ว่าเงินที่หาได้คือแล้วแต่แม่บ้านสิใช้นะคะสิส่งเมือบ้านสิเฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่เจ้าของสิซื้อหยังก็แล้วแต่แม่บ้านจั่งซี้นะไว้ถ้าใช้แน่นี่เจ้าของกับ independent ว่าง่ายว่าเฮาก็ lucky อยู่ล่ะว่าคันได้ส่วนมากคนเอเชียคันหาได้ก็ประมาณนี้นะคะ <laughs> เก็บเก็บเข้าถุงเจ้าของเพราะว่าฝรั่งเขาบ่ได้ให้แม่เขาบ่ให้เมียถือเงินนะคะถุงใครถุงมันนะคะโดนๆเขาสิให้เทื่อดอกซื้อนั่นซื้อนี่ให้ให้เป็นของขวัญจั่งซั้นจั่งซี้คันถามว่าแม่บ้านสิขอขอบ่เป็นนั่นเป็นนี่ก็บ่นะคะก็สมมุติว่าคันไปร้านรองเท้าคันพ่อบ้านคันแม่บ้านว่าฉันอยากได้รองเท้าอ่าหรือพ่อบ้านเราสิซื้อรองเท้าแม่บ้านก็ไปเลือกแม่บ้านก็ไปเลือกคือกันว่าซั่นเถาะฮู้อยู่ว่าเขาสิจ่ายให้ก็ไปเลือกของ <laughs> เลือกรองเท้าเจ้าของจังซี้นะหรือมีเสื้อจั่งซี้หรืออยากแม่บ้านอยากได้หรือเราสิซื้อให้หรือเฮาบอกว่าอ่าจ่ายก่อนเดี๋ยวสิเอาเงินให้ยามนั้นแม่บ้านก็ฮู้อยู่ว่าเราก็เดี๋ยวฉันซื้อให้ดอกจั่งซี้เราก็สิว่าจั่งซี้นะ <laughs> ให้ด้วยความเสน่หาจังกระเป๋าจังนั่นจังน้ำหอมแล้วก็ถามว่าน้ำหอมเบิดไปแม่บ้านเลยว่าเออมันสิเบิดแล้วเพิ่นก็ว่าเออซั่นก็เป็นของขวัญวันวาเลนไทน์ละกันเนาะจังซี้นะประมาณนี้ล่ะอ้าวเดี๋ยวแม่บ้านก็สิไปเฮ็ดงานแล้วนะคะปิดไฟดูนะคะมืดไหมประมาณนี้นะคะปิดไฟก็ประมาณนี้นะคะก็ขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ๆที่แม่ติดตามชีวิตสาวร้อยเอ็ดนะคะเอ่อกับปิวร้อยเอ็ด Lifestyle Channel นะคะขอบคุณหลายๆค่ะชีวิตการทำงานนี่ล่ะเดี๋ยวอีกจักสองอาทิตย์เนาะแม่นบ่หนึ่งสองอาทิตย์นี้หนึ่งสองสามเออใช่อีกสามอาทิตย์นะคะ <laughs> เกือบสิ้นเดือนมันอีกสามอาทิตย์นะคะแม่บ้านเขาสิได้ไปเที่ยวกันนะคะคอยมาเบิ่งจากคลิปเที่ยวตอนนี้กับคลิปทำงานไปก่อนนะคะคลิปทำงานหาเงินนะคะงานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขนะคะสู้ๆต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ